โอเค ก็กลับมาพบกับ ที Monkey Review Game อี พี ที่ หก นะครับ วันนี้เราจะมาลง League Match Up นี้นะครับผม League Match Up นี้นะครับ ก็จะมีคะแนนสายฟ้านะครับ ให้เราแต่ละสัปดาห์ สี่สิบห้า คะแนน สี่สิบห้า สายฟ้านะครับ ก็กดใช้ครั้งละ สอง สายฟ้านะครับ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถลงได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งนะครับ คะแนนนี้มาจากไหนนะครับ ก็มาจากการลงทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ใช้ตั๋วนี้นะครับ ห้า ตั๋วนะครับ ก็แลกสายฟ้าได้ สิบห้า แล้วก็ส่งให้เพื่อนร่วมทีมเรานะครับ ร่วมเพื่อนร่วมลีกเราเนี่ยอีก สอง นะครับผม ก็เลยมี สี่สิบห้า นะครับ แต่ละสัปดาห์นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมแบบนี้กันครับผม ชึบ เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นกลางสุดนะครับ หมายความว่าตัวนักเตะเนี่ยไม่ได้ เอ่อ overall อีกฝั่งหนึ่งอะเท่ากันนะ อาจจะมีคนละแผนนะครับผม ตอนนี้เราลงวันอาทิตย์เนาะ อาจจะไม่ค่อยมีคนลงแล้วหรือเปล่า ล่าสุดเมื่อกี้นี้มันค่อนข้างจะแหลกนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวลองกดดูนะฮะ ลีก Match Up นี่ก็ค่อนข้างที่จะจับคู่นานนิดนึงนะฮะ ถ้าเราไม่ลงตั้งแต่วันศุกร์เสาร์นะฮะ วันอาทิตย์มาลงช่วงท้ายนี้ก็อาจจะหาทีมแมตช์ยากนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนทีมแล้วกัน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้อห้าสิบแปด ใช้เวลานานเลยนะฮะ ก็ลงแมตช์แรกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูซิว่าเราจะมีชัยไหมสำหรับวันนี้นะครับ โอ้ นานมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตัวนี้ดูซิเกิดอะไรขึ้น อันนี้ได้เลยชวบตัวนี้มีข้อดีก็คือคะแนนที่ได้จากการชนะเสมอแพ้อะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะแลกตัวนักเตะได้นะครับ นักเตะบางตัว อ่า ผมสามารถขายได้ในราคาประมาณ เจ็ดล้านนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดล้าน สามล้าน ห้าล้านนะครับ ตัวดีๆนะครับ ขาย ในช่วงแรกๆที่ได้การ์ดมานะครับ ก็จะได้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ โอเค ลิเวอร์พูลเจอ ซ็อกเกอร์โฮลิกนะครับผม ผมออกเท่ากัน หกสิบสี่ นะครับ รู้สึกฝั่งนู้นออกนะครับผม เออ อ่ะ สูสีนะครับ ชึบไปแล้วครับ ไม่รู้ใครชื่ออะไรบ้างนะฮะ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย เอ่อเสื้อเสื้อสีแดงนะครับ ชึบ โอ้โห บางทีจะบอกว่า คะแนน overall เนี่ยมันมันน้อยนะฮะ บางทีบอทเก่งกว่า ตัว ที่เราเล่นเองอีกนะฮะ บางทีนะบางที ลูกนี้ว่าไงครับผม ลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บลู บลูนิก บลูนิก บลูนิกนะครับ กองหน้า เป็นฝ่ายมงทำประตูไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม เย้ ต่อกันเลยครับผม ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะฮะ ก็พยายามที่จะ เล่นให้ชนะนะครับผม ก็ถ้าใครติดแรงค์หนึ่งในห้าสิบ เอ่อ ก็จะได้ perk นะครับ โอ้โห นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ โอ้โห เกือบเลยครับผม ถ้าเราติดแรงค์นะครับหนึ่งในห้าสิบเนาะ ก็จะได้ เอาไปแลกนะครับ แลก perk ได้นะครับ สามารถที่จะอัพตัวเองได้เร็วขึ้นนะครับ โอ้โห ลูกนี้ได้จะได้ไหมครับ โอ้โห หนึ่งเออสองประตูต่อศูนย์ครับ จากบลูนิก เช่นเดิม คนเดิม คนนี้นี่เองนะครับผม จากลูกมงสองลูกซ้อนเลยนะ ดูซิว่าบลูนิกนี่จะสามารถที่จะทำแฮตทริกได้ภายในเกมนี้หรือเปล่านะครับ ชึบชึบอ่ะ เจอกับบอทฮะ ก็เลยอาจจะดูไม่ยากมากนะฮะ แต่ก็ใช่ว่าจะง่ายนะฮะ ไม่ง่ายนะ บอท บอทเล่นแบบอย่างเงี้ยเนี่ยครับ บางทีเขาโยนบอลได้ดีกว่าเราอีกนะฮะ โอเคอ่ะ ชึบ จังหวะนี้นะฮะฮึบ อ้าว โอเค อ่ะ บอทก็สามารถที่จะจ่ายบอลเสียได้เหมือนกันนะครับ เราต้องรีบอัดวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวสองทุ่มเดี๋ยวเราจะดูบอล แมนยูเจอทีมไหนสักทีมนี่แหละ เดี๋ยวเรา ไปดูว่าเขาสามารถที่จะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าวันนี้ โอ้โห แฮตทริกภายในนาทีที่สี่สิบสองนะครับ บลูนิกนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้ของดีนะฮะ ปั๊บ หม่งสามลูกซ้อนเลยนะครับผม โอกาสชนะมีโอกาสสูงมากนะฮะ โอเค ยังไม่หมดครึ่งแรกนะฮะ นำไปสามประตูต่อศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮึบ มาแล้วครับ หลังเรานั่นไงฮะ บางทีเราไว้ใจไม่ได้ครับ โอ้โห โชคดีมาก ที่เขายิงไม่แรงนะฮะ โอเค หมด ครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลนำ โซเมอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับผม อ่ะ ต่อเลยนะครับ ชึบ เอาละครับ โอ้โห มีไหมมีไหม เบียดสู้ไหม อือหือ เบียดไม่สู้ครับ นอนหงายเองเลยฮะ ฮึบ โอ้ย ฮึบ เราต้องเพรสซิ่งตั้งแต่กองกลางครับผม เพื่อที่ให้กองหลังเล่นง่ายครับ เอาละครับ ช่อง ช่องมาแล้วครับ ช่องมาแล้ว ยิง อ้าวเฮ้ย ว่าแล้วเชียวครับ เนี่ยครับ ก็บอกไว้แล้วว่ามัน ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม สามประตูต่อหนึ่งจาก ชูด ชวด ชวด โอ้โห ลูกนี้หลุดตำแหน่งจริงๆฮะ อ่ะ อย่าเสียสองนะครับ เสียหนึ่งอย่าเสียสอง อ่ะ เรานวด ค่อยๆนวดครับผม เกมนี้เราไม่รีบอะไรแล้วฮะ นำไปตั้งสามลูก แต่อย่าพลาดก็พอฮะ อย่าพลาดก็พอ ลูกนี้ นั่นไงฮะ เราไปกับเนื้อกับตัวตรงนี้ชอบพลาดตลอดเลย อ่ะ โห ตัวใหญ่จริง เมื่อกี้กองหน้าเขาใช่ไหมเนี่ย ตัวใหญ่จริงๆเลย อ่ะ สมมติเป็นฝ่ายทุ่มนะครับผม ชืบ ไม่รู้เขาจะทุ่มให้ใครฮะ แต่คิดว่าน่าจะทุ่มให้คนนี้แหละ นานว่าแล้วเชียว ชื่อ เอาครับ โอ้ย เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว นั่นไงฮะ ฮึบ โชคดีมาก แน่ หืม มาแล้วครับ โอ้โห เออ เลี้ยงไม่ไปฮะ เลี้ยงไม่ไป ฮึบ จังหวะนี้สกัดได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จังหวะ อึ๊บ <laughs> ถ้ารับนี่แบบว่าเหมือนกับไม่เคย ไม่เคยเป็นมือโกมาก่อน ไปสิครับผม ลูกนี้ ลูกนี้ว่าไงฮะ ลูกนี้ โอ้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 โห สามประตูต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเมื่อกี้เกือบได้อีกหนึ่งลูกนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าชนะแล้ว นะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเล่น Match up อีกรอบหนึ่งให้ดูนะฮะ วันนี้เราเล่นไปสักห้าตาก่อนแล้วกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ